ฮัลโหลฮัลโหลลูกเอ้ย ฮะ ว่าจะได้อีแม่ พอดีแม่ว่าอ่ามีคนโทรมาหาแม่น่ะนะแม่ก็นึกว่าผู้ใดที่แท้ญาติแม่เอง อ่า แล้วเป็นหยังล่ะบัดนี้แม่ พอดีญาติแม่โทรมาว่าให้ลูกน่ะ ไปเบิ่งหลานเล่าจะเข้าวแน่เล่าสิเขาไปเมืองไปธุระยามมื้อคืนอ้าวคือว่าซั่นล่ะ ญาติเราติดต่อมาหาแม่ว่ายามยามใดว่าหั่นนี่ ก็ว่างหันนี่แหละโอ้ยบ่ได้พ้อกันแปดปีขนาดสิโทรมาตกใจเบิดแถมก็คิดฮอดนำจะได้ก็แล้วแต่ลูกไปเฝ้าเบิ่งอ่าลูกญาติแม่ได้เด้ออ่ะอยู่ใดล่ะ อยู่แถวๆบ้านพ่อใหญ่คำนอนน่ะนะอ๋อโอเคโอเคแม่เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งให้เนาะว่าแต่หลานเขาซื้อหยังก็ผมจำบ่ได้แล้วเอ่อซื้อลิลลี่น่ะฮะ ลิลลี่เอ่อโอเคโอเคครับแม่จะได้ก็อย่าลืมมาด้วยล่ะ โอเคขอบใจหลายๆลูกเอ้ยครับผม อู้ คน แมวโทรมาแล้วก็ให้เฮาไปเบิ่งหลานผู้ใดก็บ่รู้น่าจะหลานของญาติแม่เฮาที่บ่ได้ติดต่อกันแปดปี เฮ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณมื้อนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Midnight อีหยังนี่แหละ Baby เอียมวันนี่นะครับเนาะต้องไป search เบิ่ง map นี้นะครับเนาะว่ามันเป็นจังไดแล้วผมสิติดลิงก์ให้เบิ่งก็ได้อ่าเพราะว่าชื่อ map มันค่อนข้างที่สิยาวนิดนึง เป็น map ที่น่าตื่นเต้นมากๆ map หนึ่งนะครับเนาะก็ต้องมาลองเบิ่งกันดีกว่าว่าการเลี้ยงเด็กเที่ยงคืนเฮาสิเป็นจังไดนะครับเนาะโอเคเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปลุยในเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ เพื่อไปรับเลี้ยงเด็กจากญาติทางแม่เฮาไปกันเลย
โอ้โห เปิดตัวเกมมาอย่างอลังการ Elevated Horror สยองขวัญ น่ากลัวมาก ณ สิบโมง เอาละครับทุกคนถึงที่หมายในการเลี้ยงเด็กของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกว่าเขาจะอยู่บ้านเลขที่ที่เจ็ดสิบเจ็ดครับทุกคน บ้านให้นี่ดูเหมือนสิมีความเงียบสงบ แต่ว่าข้างในอาจจะแฝงไปด้วยความตาย้านกระสั้นแต่ว่าอาจจะเป็นหลานของเฮาก็ได้นะครับมาว่าเฮาก็เป็นลูกของแม่ แม่เฮาก็มีญาติ แล้วก็ซับเป็นลูกเป็นหลานกันนี่แหละเฮาก็ต้องมาเลี้ยงดูกันครับ โอเคเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ แต่ว่าบ้านหอเออหูย ตั้งอยู่กลางป่าแฮะทุกคน นี่คือบ้านของญาติเฮาครับซึ่งจะบอกว่าญาติเฮาไปธุระนะครับเนาะในเมืองเลยทิ้งหลานของเจ้าของไว้ในบ้านหลังนี้ โอเค ไปเบิ่งน้องกันดีกว่าครับ เฮ้ลิลลี่เป็นจังได สำบายดีบ่อีแม่คือได้ปล่อยบักหลาไว้อีหลาไว้ในบ้านผู้เดียววะเนาะนี่เนาะ โอเค จุดประสงค์เขาบอกว่าปิดเออปิดไฟนะ เปิดไฟครับทุกคนโอ้บ้านนอนมีเปียโนด้วย น่าเล่นมากเลยนะคะอาอีลี่อยู่ไสเนาะลิลลี่อุ้ยทุกคน เฮ้ย มีอันนี้พร้อม ยุคนี้มันทีวีจอแบนหมดแล้วมันยังใส่ยุคอ่าทีวีขาวดำอยู่ติทุกคน เป็นหนังการ์ตูนที่แบบดูสยองขวัญมากๆเลยนะ เฮ้ยปิดดีกว่า เปิดไปอุ้ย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 ตกใจฟ้าฮ้อง โอ้โห บ้านญาติเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ขนลุกอะทุกคน รู้สึกว่ามีชั้นสองพร้อมเป็นบ่ บ่รู้คือกันน่ะ โอเค เอาละจากนั้นที่เราเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยบ้านก็สิมีความสว่างนิดหน่อยนะครับนะทุกคน เอาละสิ่งที่เราต้องเฮ็ดก็คือ เราสิต้องเลี้ยงเด็กว่าแต่เด็กอยู่ไสอะเฮ้ย ลิลลี่อยู่ไส อ้ายคือพี่เลี้ยงเด็กเด้ออ้ายได้รับคำเอ่อ ได้รับเนี่ยคือยังไงวะ ได้รับคำสั่งจากอีแม่มาให้เลี้ยงดูอีหลาเด้อพ่อแม่อีหลานี่ไปธุระแม่นบ่ ป๊าดบ่ได้พ้อกันแปดปี ป่านนี้บ่แม่นใหญ่เป็นสาวหรือคือได้หรือว่าคือสิเกิดรุ่นวะเฮ้ยทุกคนมีเครื่องหมายแอสเตริสอยู่หม้องนี้พร้อม เฮ้ยเด้ว่าโอ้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  หน้าตาลิลลี่ทำไมเป็นอย่างนี้อีหลาไปโดนอิหยังมานี่ เฮ้ย สวัสดีฉันชื่อลิลลี่ เว้าไทยพร้อมนะ เอาก็ญาติเฮาก็ญาติทางแม่เฮาเป็นคนไทยนะ เฮ้ย ได้โปรดหาอาหารฉันทีฉันหิว หาหาอาหารเหรออ่าโอเคโอเคมาฮอดก็มาใส่รถเฮ้ย หิวก็คือบ่ยาไปกินเองอุ๊ยบ่ได้บ่ได้เราต้องดูแลเด็กน้อย ดูแลญาติเรานะฮะก็เหมือนญาติคนหนึ่งโอเค เอ่อรู้สึกว่าไทยพี่น้องเราสิอยากกินเอ่ออาหารนะครับทุกคนนะ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาคือทรงหลอนๆนะครับทุกคนอีหลีเดะเอาจริงๆเบิ่งจากสภาพเกมแล้วอะ ก็กดไปเลยสิครับตู้เย็นก็ทำความสะอาด จักเที่ยบุนี่ คือสนิมขึ้นปี้ๆอยู่ โอเคกลับไปหาลิลลี่ก่อนครับ โอ้โฮลิลลี่โคตรตาย้านทุกคน ฉันอยากได้พิซซ่า อ่าเอา คือว่าซั้น เว้าบัดอ้ายมีเงินเดะเดี๋ยวนี้ สั่งพิซซ่าให้น้องหน่อย สั่งสั่งสั่งโอเค ได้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  เอาล่ะเราสิโทรหาพิซซ่าให้น้องเรากินครับทุกคนน้องเราเรื่องมากมากเลยอยากกินนั่นกินนี่เว้าปานเรามีเงินเอาสั่งก็สั่งเงินติดตัวเรานี่อยู่ประมาณสามร้อยอะนะอ่าก็สั่งไปเลยสิครับ อ้าวอ้าวมีเสียงนาฬิกาด้วยอ่าสวัสดีครับขอบคุณที่โทรหานะครับ พอดีคุณอยากได้อะไรบ้าง อ่าพอดีผมอยากได้พิซซ่าขนาดใหญ่อะบ่รู้ว่าจักบาทนะครับ เนื้อพิเศษ เออโอเค เอาเนื้อพิเศษก็ได้ เอาละคุณต้องการไปส่งที่ไหน เอ่อเอ่อผมอยู่บ้านเลขที่ร้อยเจ็ดเจ็ดครับ ทางหลัง ฮะ เพื่อน ตลกจริงๆนะเนี่ย คุณหมายถึงอะไรบ้านเลขที่นั้นน่ะนะ เอ่อผมว่าในล่อเล่นครับ บ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดอีหลี ใช่ แน่นอนที่นั่นมันหมายเลขเจ็ดเจ็ด บ้านนั้นมันโดนเผามาหลายปีแล้ว ฮะ โดนเผามาหลายปีแล้ว เอ้า แสดงว่าญาติที่โทรไปหาแม่เฮานั่น หมายถึงจังใด ไม่ว่าอะไรฉันก็เบื่อ ลิลลี่เว้า โอ้ เฮ้ย คำที่เอ่อพนักงานพิซซ่าบอกบ้านหมายเลขเจ็ดเจ็ดที่เป็นญาติเฮาที่โทรหาแม่เฮา เพิ่งสิโทรมาหานี่ หมายถึงว่าโดนไฟไหม้แล้วแม่นบ่ แล้วอีกอย่าง ญาติเฮาเนี่ย บ่ได้คุยกับแม่เฮามาแปดปี หรือว่าเฮ้ยอย่าไปคิดอย่าไปคิด โอเค สิ่งที่เฮาต้องแก้ไขคือเบเกอร์ครับทุกคน เบเกอร์ตอนนี้รู้สึกว่าบ้านหลังนี้สิโดนเบเกอร์แบบปิดลงอย่างแน่นอนครับ สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือลงไปหาเบเกอร์ชั้นใต้ดิน โอ้ my god เอาแล้วค่อนข้างจะมืดนะครับทุกคน นี่ครับทางลง คันผมเล่นเกมนี้จะได้ก็ต้องขออภัยนำนะครับเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยที่ผมอัดนี่คือฝนกำลังตกครับทุกคน <laughs> ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังถือซะว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะฝนตกนะฮะทุกคน เอาละมาเปิดไฟกันดีกว่าครับผม รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ที่มีความเป็นทะแม่งทะแม่งนิดหน่อยนะบ้านญาติเฮานะทุกคนนะ เพิ่งจะโทรมาหาแม่เฮาหลังจากบ่ได้คุยกันมาแปดปี แล้วพอดีพนักงานโทรมาบอกว่าบ้านนี้ถูกเผาไปแล้วมันหมายความว่าจังได โอเค หลังจากเขาเปิดเบรกเกอร์ครับ รู้สึกว่า ลิลลี่สิหายตัวไปหรือยังไง โอ้โหเบิ่งจากลักษณะภายในบ้านนี้แล้วครับรู้สึกว่าสิน่ากลัวมากเลยครับทุกคนเอาละเราต้องค้นหาลิลลี่ทุกหม่องครับบ่ว่าจะเป็นข้างตู้หม่องนี้ ลิลลี่อยู่ไส อ้ายเพิ่งสิลงไปเปิดเบรกเกอร์ข้างล่างนี่ขึ้นมาหายหัวไปแล้ว ก็เปิดไปเลยสิครับจืบ อืมหรืออาจจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่าไม่แน่ใจ งั้นเราจะเก็บชั้นล่างก่อนนะครับทุกคนชั้นล่างที่เขาต้องหาลิลลี่อยู่ที่เบิดห้าอันครับ ก็กดไปเลยสิครับมองลงจอดรถกับว่าเห็นมีเลยครับทุกคน เออ จึบจึบ ข้างบนข้างบนมาที่นี่เออเห็นบอกว่า ชั้นสองผมบอกว่าผมว่าท่านขึ้นไปเลยจ้านี่ขึ้นครั้งแรกจ้าอุ้ยห้องมืดมาก น่ากลัว เปิดไปแล้วครับผม มาดูกันนะว่าจะมีอะไร jump scare ออกมาหรือไม่ ไม่มี และห้องข้างๆที่พลาดไม่ได้เลยคือห้องน้ำ เปิดไปเลยโอ้ห้องน้ำน่ากว้างใหญ่มากๆเลยครับทุกคน โอ้ยหรือว่าลิลลี่จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ลิลลี่ มาอยู่ ฉิบหายละลิลลี่อยู่ไสละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิแว่ไปทางนี้ครับ หรือว่าลิลลี่อาจจะอยู่ห้องโถงนี่ก็ได้หรือเปล่า เออเปิดไปดูครับผม มีอะไรไหมเอ่ยมีอะไรไหมเอ่ยลิลลี่ ห้าอันแล้วห้าอันแล้วเอาทุกคน รู้สึกว่าเขาจะบ่เห็นลิลลี่เลยครับ What ลิลลี่ไปไส เอ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงเปียโน เปียโนอยู่ชั้นใต้ล่างครับ โอ้ลิลลี่อาจจะอยู่นี่ก็ได้ นี่ไงเปียโนของเรา ลิลลี่เล่นเปียโนอยู่เหรอจ๊ะไม่มีฮะทุกคน ฉิบหายแล้วลิลลี่ไปไสระบาดนี่คันเกิดแม่ฮูว่าเฮาบ่ดูแลลิลลี่ดีแล้วก็ซวยแท้แน่นอน เอ๊ะ ถ้าเสียง ตกใจ ลิลลี่ไปเฮ็ดหยังอยู่ข้างนอกกันนะกูมึนแท้ทำไมมึนทำไมหยาบ ฉันทิ้งตุ๊กตาของฉันไว้ข้างนอกแล้วโปรดช่วยหยิบขึ้นมาได้ทีนะ อะไรกันเฮ็ดตุ๊กตาเฮียก็คือมาบอกดีๆคือมาทำมาทำสเกะแบบนี้ ผมว่าบ้านหลังนี้ซักสิบ่เข้าท่าแล้วต้องโทรบอกอีแม่แป๊บนึง ฮัลโหลแม่แม่แม่เออเออพอดีผมเขามาเบิ่งน้องแล้วแหละแต่ว่าเอ่อพนักงานพิซซ่าแล้วว่าบ้านหมายเลขเจ็ดเจ็ดนี่ถูกเผาไปแล้วเมื่อหลายปีที่แล้ว มันสิเป็นไปได้จังไดล่ะเอ้ยก็เพิ่งเมื่อกี้ล่ะญาติเขาโทรมาว่าเออมาเบิ่งร้านให้แหน่บ้านหลังที่นี่ล่ะเขาไปธุระ เอาเอาเอา อ่าพนักงานเซเว่นเออทุยพนักงานพิซซ่าคือว่า บ้านหมายเลขเจ็ดเจ็ดนี่โดนเผาไปแล้วแปดปี คันมันเผาแล้วผมอยู่กับไผนี่สรุปโอ้ยเขาก็พูดใส่ร้ายญาติแม่ไปอย่างนั้นแหละเขาก็สั่งแม่เออไม่ต้องไปสนใจหรอกลูกเอ้ยเลี้ยงร้านให้ล่ะให้ดีที่สุดเอาเป็นว่าคันลูกบ่มั่นใจแล้วแม่ไปเบิ่งข่าวให้ก็ได้แค่นี้ล่ะแล้วแม่จะโทรหาใหม่ไปเบิ่งข่าวแป๊บนึงเรื่องนี้ล่ะคันบ่เชื่อแม่น่ะอ่ะ แม่จะไปเบิ่งข่าว ว่าบ้านหลังนี้ เป็นคือพนักงานปีศาจบ่ คันเกิดบ่แม่นก็แสดงว่าพนักงานปีศาจตั๋วคันแม่น ก็แสดงว่าสิ่งที่เราเฮ็ดไปทั้งเบิด คือบ้านผีสิง อุ้ยมาเก็บตุ๊กตาต่อโอ้โหตุ๊กตาลิลลี่แขนขาดน่ากลัวมากเลยนะคะ รู้สึกว่าลิลลี่เฮา ที่ต้องการตุ๊กตาทั้งหมดห้าอัน ซึ่งตุ๊กตาทั้งหมดนี่วางระเนระนาดรอบบ้านเลยครับ สำหรับใครที่อยากเล่น map นี้นะครับเราได้ผมจะติดรูปภาพ map ให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่ามันเล่นจังใด หรือจังใดนะครับเนาะคันอยากเล่นก็สิติดนี่ให้เบิ่งโอเคเก็บไปได้แล้วทั้งหมดสามอันครับเหลืออยู่อีกสองอันนะ อ่ามาดูกันเลย ถือเหลืออีกอันเดียวโอ้โหมันอยู่หลังบ้านด้วย น่ากลัวมาก อยู่กองไม้สินะมีกิ้งกือหรือเปล่าก็ไม่รู้เก็บไปกันเลยสิคะจึ๊บเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นอ่ะ คุณภาพอย่างไร อ่า พี่ชาย หนูอยู่หน้าต่างนะจ้า อยู่ในชั้นใต้ดินเหรอ ฉันบ่อยากกลับไปมองนั่นเลยมันมืด นั่นแล้ว ลิลลี่ไปอยู่ชั้นใต้ดินตีบ่ทันนี่ What เอาละเขาว่าค้นหากล่อง ที่ชั้นใต้ดินสำหรับตุ๊กตาที่นี่ ทั้งเบิดสี่อันแสดงว่าตุ๊กตาที่เฮาได้มานำไปไว้ในกล่องนั่นนั่นติ ว่าแต่ทางลงมันอยู่ทางใดอ่ะ อันนี้บ่แม่น What เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเด้อ นี่ครับทุกคนทางลงของบ้านลิลลี่เขาครับรู้สึกว่าบ้านค่อนข้างที่สิเอ่ออะไรอะไรอะไร What มีห้องน้ำสองหม่องติ โอ้โหกระจกแตกป้อม สวยแล้วสวยแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อนเลยครับ รู้สึกว่าโอ้โหข้างล่างมืดมากมืดจริงๆ ขออนุญาตนะครับลิลลี่ ถ้าหนูจะให้พี่มาเลี้ยงหนูดีๆพี่หนูอย่ามาทำอะไรแบบนี้กับพี่เลย พี่บ่รู้เลยว่าหนูเป็นผีหรือเป็นคนตอนนี้ คือเก็บไปเลยนะฮะเอาใส่ไปเลย เหลืออีกซีเหลืออีกซี เออ นี่ครับผม ชืบ เออเลิศนะคะเอาละเรียบร้อยครับทุกคนอันนี้ เออเออเออลิลลี่เดี๋ยว ฮะ มีอย่างเกิดขึ้นนี่ เดี๋ยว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  โอ้โห อะไรยังเอ้ยชื่อ ฉันพบดอลลี่ของฉันแล้ว ฉันต้องการนอนฉันไม่อยากนอนเหรอ หรือยังไง ฉันอยากเล่นและเล่นอะไรอ่ะ มันแปลไม่ได้นะหรือว่า เขาต้องออกจากตรงนี้ฮะ ช่วยเร็วอุ้ยคุณจะไม่ออกไปเลยฮ่าหาไม่มีทางออกได้หรอกนะมาเล่นกับ อุ้ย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 มาเร็วมาเร็วเฮ้ย โอ้โหลิลลี่เป็นผี ตายแล้วต้องออกจากบ้านหลังนี้ได้เร็ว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 ไปยังไงไปยังไงก่อนโอ้ยออกจากบ้านตั้งข้างก็ได้มันมาไหมมันมาไหมตามมาไหมเอ่ย รอดแบบบุดบิด What ยังไงต่อบัดนี้ เฮ้ย อุ้ยหัวใจเต้นเลยว่าไงนี่ นี่มันบ้าไปแล้ว ไม่ได้การแล้ว โทรบอกอีแม่บ่ หรือยังไงหรือว่าบางหันเขาจิตาฟาด ชิบหายแล้ว ถึงอยู่กลืนน้ำลายเอือกเลย บางหันเขาเจอลิลลี่เหมือนเป็นปีศาจไล่เฮา แสดงว่าคำที่พนักงานปีศาจบอกเฮาเฮ้ย แล้วเกมสุดท้ายก่อนที่ฉันจะฆ่าคุณล่ะ อะอีหยัง อันตรายนานมาแล้ว หากกระดูกทั้งหมดของฉัน และฉันจะให้คุณมีชีวิตอยู่ <laughs> ฉันต้องการไปผุดไปเกิดนะ วิ่งวิ่ง ให้ไกล เขาบอกว่าให้หากระดูกของลิลลี่ โอเคครับ หลังจากที่เขารู้แล้วทั้งหมดก็คือลิลลี่ตายไปโดนแล้วตั้งแปดปีครับทุกคน และสิ่งที่เขาเห็นทั้งหมดคือผี และสิ่งที่โทรหาแม่เขาก็คือ น่าจะเป็นวิญญาณของญาติ ญาติของหลานคนนี้ หรือยังไง คิดว่านะก็ต้องไปตรงตอนจบกันดีกว่าครับ เพราะว่า แม่ เอาล่ะเขาต้องเก็บกระดูกทั้งเบิด อ่าแปดอันนี้ให้ หายภายในเวลายี่สิบห้านาทีทันบ่เลยนี่ โอ้ทันไหมเอ่ยทันไหมทันไหม ทันน่ะทุกคนทันบ่ทันน่ะทันบ่ทันน่ะ อึอึ ผมว่าไม่น่าทัน ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่น่าทัน ไม่น่าทันอ้า โอ้ คุณเกือบจะหนีไปจากนิติบุคคลชั่วร้ายที่รู้จักกันในชื่อลิลลี่แต่คุณไม่สามารถจบเกมของเธอในเวลาที่เธอตั้งเป้าหมายได้ คุณไม่เคยเห็นอีกครั้ง
โอเค โอเค แม่ไปค้นหาข่าวมาแล้ว โอ้ย ตอนนี้แม่นี่ จับไข้หัวโกนเลยลูกเอ้ย พอดีบ้านญาติแม่น่ะนะมันโดนเผาไปแล้วแปดสิบปี แฮะว่าแม่นแปดปีที่แล้ว โอ้ยมื้อนั้นนะมันเป็นแบบว่าประมาณว่าลูกเขย ลูกเขยของญาติแม่นี่ละมันเมายาบ้า มันเลยเผาบ้านทิ้ง แล้วบังเอิญลูกของมันน่ะก็ตายไปวอม ตายจมกองเพลิง และสิ่งที่มันโทรมาหาแม่น่ะ เป็นผีเบิดเลยลูกเอ้ย นั่นผมว่าแล้วแม่เอ้ย มันบ่แม่นคน ดีที่พนักงานพิซซ่าโทรมาและก็ เอ่อ โทรศัพท์บ้านน่ะ ยังใช้ได้อยู่ถึงทุกมื้อนี้ โอ้ แม่ขอโทษด้วยลูกเอ้ยที่ให้ลูกไปรับกรรมเจออย่างแปลกๆแบบนี้ มามา มากลับบ้านเฮาเถอะมา โอเคครับแม่โอเคครับ ก็สรุปได้ว่าครับทุกคนบ้านหลังนี้ครับทุกคนโดนเผาไปแล้วแปดปีที่แล้วเนาะครับเนาะอ่าก็ถือซะว่าสิ่งที่โทรไปหาแม่เขาครับเป็นเพียงวิญญาณเท่านั้นเนาะครับทุกคนโอ้โหต้องตอนต้องบอกว่าตอนจบเขาเนี่ยเฮาบ่สามารถเก็บกระดูกของลิลลี่ได้ทั้งหมดผมคิดว่าการที่เฮาเก็บกระดูกของลิลลี่ไปเนี่ยลิลลี่อาจจะอยากไปผุดไปเกิดหรือเปล่าบ่แน่ใจเพราะว่าสิเอากระดูกเนี่ยมารวมๆกันทั้งหมดแปดชิ้นเนาะครับเนาะเพื่อที่จะให้ลิลลี่ไปผุดไปเกิดเท่าที่ผมเบิ่งยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาเล่นเกมนี้มาเนาะครับเนาะก็คันเล่นบ่เป็นหรือเล่นบ่ครบบ่จบจังใดก็ต้องขออภัยนำนะครับเนาะแต่ว่าคันใครอยากลองเล่นก็ไปลอง search เล่นเบิ่งได้ครับทุกคน map นี้ต้องบอกเลยว่าเป็น map สยองขวัญแห่งหนึ่งของ Roblox นะครับเนาะเป็น map ที่น่ากลัวมากเลยเรื่องเสียงซาวด์แทร็ก
เสียงรูปภาพนู่นนี่นั่นทุกอย่างคือครบรสครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะคันไผมากคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันนะนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย